สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ducky Gamer ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ skill ของอาชีพนักดาบนะครับ ว่าในการฟาร์มเลเวล ลง KVM GVG ลง dungeon 100ชั้นนะครับ มันจะต้องใช้ skill อะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill ที่ใช้ในการเก็บเลเวลกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรง preset นะครับ ผมจะอัพไว้ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับ ช่องแรกฟาร์มนะครับ ผมเอาไว้ฟาร์มเลเวลนะครับ ช่องที่2นะครับเป็น KGDT นะครับ ตรงนี้เปิดให้ใช้ฟรีนะครับ KGDT ย่อมาจากนะครับ KVM GVG นะครับ แล้วก็ Dungeon แล้วก็ Tower 100ชั้นนะครับ ผมจะใช้ช่องนี้นะครับในการลงนะครับ ผมจะใช้ skill ในช่องนี้ในการลงทั้ง 4 อย่างเลยนะครับ ส่วน preset ที่ 3 นี้ก็เสียเพชรแล้วนะฮะ5,000 นะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ฟาร์มกันก่อนนะครับ ผมใช้อะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนส่วนในตอนที่เราเป็น Knight กันก่อนนะครับ ตอนเป็น Knight นะครับ skill ที่ใช้ฟาร์มนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มี bash นะครับ แล้วก็อันนี้เอาไป 5 เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ skill หัวใจนะครับ ช่วยให้เราเพิ่มเลือดนะครับ เวลาเรากดใช้ item นะครับ เพิ่มเลือดนะครับ มันก็จะเพิ่มให้เราอีก 50%นะครับ เหมือนเพิ่มเอฟเฟกต์เพิ่มเลือดขวดยาครับ ขวดยาเอฟเฟกต์เพิ่มไปอีก 50%นะครับ แล้วก็ตรงนี้ Magnum Break เอาไว้แค่ 2 ก็พอนะครับ เอาไว้เปลี่ยนธาตุนะครับ หรือถ้าใครอยากให้มันแรงๆก็เพิ่มไปสักเลเวลตาม cooldown นะครับ cooldown เราใช้ได้เท่าไหร่นะครับเนี่ยฮะ มันจะเพิ่มขึ้น2เลเวลสมมุติตรงนี้เป็นเลเวล2นะครับ มันก็จะอยู่ 12 วิ 13 ก็อยู่ 13 วิ เอ้ย14 วินะครับ 15 มันก็ 14 วิครับ อัพให้เป็นเลขคู่นะครับ ก็เนี่ยฮะประมาณนี้ อัพได้ตามที่ cooldown เราได้นะครับ เนี่ย cooldown ผมได้แค่นี้นะครับ ผมก็อัพแค่นี้นะครับ ผมเอาไว้แค่2นะครับ แล้วก็นี่ครับตามนี้นะครับ ตอนที่เราเป็น Knight นะครับ เราก็จะใช้ skill ฟาร์มประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน skill counter นะครับ skill counter ผมอัพไว้ save ตัวเองนะครับ เอาไว้ save ตัวเองไม่ให้เปลืองยามากนะครับ เวลาเจอมอน stun มาอะไรอย่างเงี้ยบางทีกดขวดยาไม่ทันตรงนี้ก็จะช่วย save ได้นะครับ เป็นโล่ดึงดูดความเสียหายนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปไวๆนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ เดี๋ยวจะย่นเวลาลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้แค่ Knight นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น Lord Knight นะครับ skill ที่ใช้เก็บเลเวลก็จะมี Spiral Pierce นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็อัพไปนะครับ เพิ่ม damage นะครับ เพิ่ม damage ของตัวเรานะครับ แล้วก็ทีมด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะเป็น Joint Beat นะครับ ถ้าเป็น Lord Knight นะครับ ก็ให้เอา skill Bash ออกนะครับ เอา skill Bash ออกก็ได้ มันน่าจะเบานะครับ Bash น่าจะเบานะครับ Lord Knight ก็น่าจะมี Pierce นะครับ แล้วก็ Spiral Pierce แล้วก็ Joint Beat 3 skill นี้นะครับ ถ้าวนไม่ทันให้เราเสริม skill อื่นเข้าไปนะครับ พวก Bowling Bash อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็ skill พวก Spear Boomerang นะครับ ให้เราเพิ่มเข้าไปนะครับสำหรับตอนเป็น Lord Knight ถ้าเกิดมันวนไม่ทันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการตั้ง skill นะครับ ตอนเป็น Lord ตอนเป็น Knight นะครับ เอาตอนเป็น Knight ก่อนนะครับ ที่ผมตั้งไว้นะครับกรุ๊ปแรกนะครับ สำหรับ group skill นะครับ ก็จะเปิดให้ใช้ตอนเลเวล35 หรือเปล่า 35 หรือ 40 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ไม่ 35 ก็ 40 นี่นะครับผมจำไม่ได้ละ ผมลืมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมตั้ง Bash ไว้นะครับ แล้วก็ Pierce แล้วก็ Spear Boomerang นะครับ แล้วก็เอามาไว้ช่องนี้ช่องที่2นะครับ เนี่ยฮะเอามาไว้ช่องที่2นะครับ ช่องแรกก็จะเป็นเอาไว้เปลี่ยนธาตุนะครับ เป็นการโจมตีเป็นธาตุไฟนะครับ Magnum Break มานะครับ แล้วก็อันนี้ใส่ไว้ด้วย Spear Stab Spear Stab นะครับ ใส่ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ Counter Attack นะครับ แล้วก็ Bowling Bash นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่ามันวนทันไหมนะครับ เดี๋ยวเราเสกมอนออกมาตีนะออกมาตีดูนะครับ ว่ามันวนทันไหม เดี๋ยวเราเอาเป็นอนาคอนด้าแล้วกันครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมตั้ง skill เปิดไว้ยังไงบ้างนะครับ เรามาดู เดี๋ยวเรามาดูเซตแรกนะครับสำหรับมอนที่ไม่ใช่ธาตุน้ำสำหรับเป็นมอนธาตุอื่นที่มันไม่ใช่ธาตุน้ำอะครับเอ้ยที่มันแบบธาตุอะไรนะธาตุเนี้ยมันจะยังไงอะมันแพ้มันเป็นเปลี่ยนอาวุธให้เป็นธาตุไฟใช่ไหมครับให้การโจมตีเป็นธาตุไฟ ถ้าเราไปตีธาตุน้ำมันก็จะตีไม่เข้าใช่ไหมสมมุติเป็นตัวอื่นที่มันไม่ใช่ธาตุน้ำแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอันนี้ ผมเอาแค่นี้พอ น่าจะวนทันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองเปลี่ยนดูก็ได้นะครับ อันไหนมันแรง อันไหนมันแรงมันเบานะครับ Bowling Bash ก็ลองเปลี่ยนดู Bowling Bash 1 เอานี้ออกก็ได้ครับ อันไหนมันแรงกว่า นะครับ ก็จะประมาณนี้ น่าจะวนทันนะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้สำหรับถ้าเกิดเป็นมอนธาตุน้ำนะครับ ก็เอานี้ออก Magnum Break ออกนะครับ แล้วก็ใส่ skill นี้เข้าไปแทน นะครับ แค่นี้นะครับ ง่ายๆสำหรับการเก็บเลเวลนะครับ ก็ลองเปลี่ยนกันดู เปลี่ยนท่ากันดูแค่นี้จะประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับการเก็บเลเวลก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ต่อไปกันเลยนะครับเซต skill ที่2นะครับ โอเค ต่อไปเป็น skill set 2นะครับ skill set ที่2นะครับ ก็จะเป็น KVM GVG นะครับ แล้วก็ dungeon เราก็หอคอย100ชั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ skill ที่ผมใช้นะครับ มีอะไรบ้างประมาณนี้ นี่ฮะ ผมเอาไว้ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วน skill รูปหัวใจนี้นะครับ ก็อัพให้เต็ม 10 นะครับ ถ้าเกิด point พอนะครับ point พอก็อัพให้เต็ม 10 เลยนะครับ อันนี้สำหรับตอนเป็น Knight นะครับ ถ้าตอนเป็น Lord Knight เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนะครับ ถ้าตอนเป็น Lord Knight ก็จะเพิ่ม เดี๋ยวดูช่องนี้ก่อน อ่ะ ตอนเป็น Knight ดูตรงนี้ก่อนก็ได้ cap ไว้ก็ได้ครับ ตรงนี้ อันนี้เต็ม 10 นะครับ หัวใจเต็ม 10 นะครับ ถ้า point พออัพเต็ม 10 นะครับ อัพไว้ประมาณนี้พอนะครับ อันนี้ของ Knight นะครับ ตอนเป็น Lord ตอนเป็น Knight นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยอธิบายนะครับ ส่วนถ้าเป็น Lord Knight นะครับ skill ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ Spiral Pierce นะครับ Lord Aura นะครับ แล้วก็ Joy Blade นะครับ ประมาณนี้ อาจจะมี skill นี้เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ skill นี้ด้วยนะครับ ทำ Endure ทั้งทีมนะครับ มันก็จะเหมือนแบบเปิดได้รับเอฟเฟกต์ Endure ทั้งทีมนะครับ skill นี้ด้วยนะครับสำหรับตอนเป็น Lord Knight นะครับสำหรับตอนนี้เป็น Knight ค่อยว่ากันนะครับ ตอน Lord Knight เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดู dungeon นะครับ dungeon เราก็100ชั้นนะครับ skill ที่ใช้ก็จะมี Bash นะครับ skill ที่เอาไปทำ damage ผมเอาแค่ Bash นะครับ แล้วก็ skill ที่ทำ damage นะครับ มี Pierce นะครับ แค่นี้นะครับ ผมเอาไว้แค่นี้ใช้แค่นี้พอนะครับ เพราะมันน่าจะมีประโยชน์แค่นี้พอนะครับ ก็คือเวลาเราลง dungeon หรือลง100ชั้นนะครับ เราจะมีหน้าที่เป็นตัวลากมอนแล้วก็ตัวแทงนะครับ แล้วก็ตัวดึงบอสนะครับ สำคัญนะครับสำคัญอาชีพ Knight เป็นอาชีพที่สำคัญมากนะครับ ก็ผมจะใช้ Steel Heart นะครับSteel Heart แล้วก็ Counter Attack เป็นหลักนะครับ แล้วก็ Endure เอาไว้เวลาเราลากมอนแล้วมันสะดุดนะครับ Provoke ก็เอาไว้ดึงมอนดึงบอสนะครับ จังหวะดึงมอนดึงบอสอย่างเงี้ยนะครับสมมติเรามีวิใช่ไหมครับ เวลาเราลากเข้าวงไฟอ่ะเดี๋ยวผมจะมีภาพไปดูอยู่นะครับ เวลาเราลากมอนมาเสร็จปุ๊บแล้วเวลาที่เราเดินเข้าไปในวงไฟของ wizard ตีเรานะครับ บางทีมอนมันทะลุมานะครับ เราก็จังหวะนั้นอาจจะใช้ Provoke ก็ได้นะครับ ใช้ Provoke เสร็จปุ๊บนะครับ พอเราลากมาก่อนนะครับ จังหวะแรกให้เราใช้ skill นี้ครับ Chain Attack ให้เรา Chain Attack นะครับ ในการ stun มอนนะครับ มันจะพุ่งเป็นเส้นตรงนะครับสำหรับ monster ที่เราโดนสำหรับ monster ที่มันโดนเราพุ่งผ่าน มันก็จะโดน stun ทั้งหมดนะครับก็ง่ายๆ stun หมู่แหละครับ เราเล็งดีๆนะครับ เราเล็งจังหวะดีๆเดี๋ยวจะมีจังหวะให้ดูอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมีจังหวะให้ดูอยู่ นะครับ พอ stun ไปเสร็จปุ๊บเราก็วิ่งเข้าวงไฟของ wizard ในตี้เรานะครับ สมมุติลง100ชั้นนะ อันนี้สมมติลง100ชั้นนะครับ เราก็ Provoke ไว้สักทีหนึ่งนะครับเราก็กด Counter Attack นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะมี step ให้ดูอยู่นะครับ สำหรับอันนี้ Pierce ก็เอาไว้ทำ damage ตอนบอสก็พอนะครับ นอกนั้นตอนด่านธรรมดานะครับ ชั้นธรรมดาก็ให้อาชีพอื่นก็ทำ damage ไปนะครับ เราก็มีหน้าที่ลากมอนแทงเอานะครับ เพราะว่า SP เราค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ไม่งั้นเราจะนั่งบ่อยนะครับ เราไว้ทำ damage แค่ตอนบอสก็พอนะครับ นี่ครับ Bash นะครับ แล้วก็ Pierce แค่นี้พอนะครับทำ damage ใส่ Boeing Bash ไปด้วยก็ได้นะครับ ในการตั้ง skill ก็จะมี skill พุ่งนะครับ ผมตั้ง skill พุ่งไว้ก่อนนะครับ Charge Attack ผมตั้งไว้ที่ช่องแรกนะครับ แล้วก็ Bash เป็น skill mix นะครับ เป็น skill กำหนดเองนะครับ ผมใส่ไว้ที่ Bash แล้วก็ Pierce แล้วก็ Boeing Bash นะครับ ผมใส่ไว้อย่างเงี้ย เราเอาไว้ทำ damage นะครับ ผมใส่ไว้ในช่องที่ 2 นี้นะครับ Steel Heart นะครับ ใส่ในช่องที่ 3 เอาไว้กดมือนะครับ แล้วก็ Counter Attack นะครับ ตั้งไว้ Endure ตั้งไว้นะครับ แล้วก็ Provoke ตั้งไว้นะครับ ส่วนในการตั้ง skill นะครับ เราเปิดปิด skill ยังไงนะครับ เปิดปิด skill อันไหนบ้างนะครับ กดมือกดอะไรนะครับ ตรงนี้เราก็ตั้งเป็นทั้งแผนที่นะครับ เวลาเราเปิด bot นะครับ จังหวะที่เราต้องเปิด bot นะครับ ก็คือเวลาเราเปิด bot เนี่ย จังหวะที่เราเปิด bot เนี่ย ก็จะมี skill ที่ auto skill เดียวที่ผมเปิดไว้ก็คือ skill นี้นะครับ skill นี้ที่ผมเปิดไว้ skill เดียวนะครับ เวลาเราตีบอสนะครับ ผมถึงจะเปิด bot นะครับ จังหวะที่ลากหรืออะไรเงี้ย ผมไม่เปิดนะครับ ผมไม่เปิด bot นะครับ จังหวะที่เปิด bot ก็คือจังหวะตีบอสอย่างเดียวนะครับ แค่นี้นะครับ จังหวะที่ตีบอสนะครับ ก็ให้ตั้งอันนี้ไว้ด้วย ให้มันกด auto ไปเลยนะครับ ให้มันกด auto ก็ได้นะครับ หรือจะกดเองก็ได้ ถ้ามันบางทีมันกดไม่ทันจังหวะที่มันต้องกดเลย หรือมันไปกด skill อื่นอยู่แล้วก็กดเองก็ได้กดมือ ส่วนใหญ่ให้เล่นให้เน้นให้ฝึกเล่นมือนะครับ ให้ฝึกเล่นมือ มันจะคล่องมากกว่านะครับ เวลาที่เราไปเจอสถานการณ์ที่มันแบบ อย่าง KVM อะไรเงี้ยให้ฝึกเล่นมือไว้นะครับ ให้ฝึกเล่นมือไว้นะครับวันนี้อย่าไปตั้ง bot มากนะครับ ตั้ง bot มากบางทีมันไม่ได้เก่งเท่าคนเล่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์จริงนะครับ โอเค ทุกคนเดี๋ยวแก้ไขก่อนครับ ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาแก้ไขตรงการตั้งค่า bot ก่อนนะครับ ตั้งค่า bot skill นิดนึงเดี๋ยวนะครับ สมมุติเวลาเราลงหอนะครับ เวลาเราลงหอนะครับ ให้เราตั้งไว้อย่างนี้นะครับ ให้เราตั้งไว้อย่างนี้ ตอนแรกมันจะเป็นอยู่อย่างนี้นะครับ ตอนแรก bash มันจะอยู่อย่างนี้ มันจะอยู่อย่างนี้ เมื่อกี้ที่ผมบอกนะฮะ มันอยู่อย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ให้เราเอา bash ออกมานะครับ ลากมาไว้นะครับ ถ้าเราปรับตรงเนี้ยเป็นปกติมันจะลากไม่ได้นะครับลำดับ skill นี้ฮะ ถ้าเราตั้งเป็นลำดับ skill มันจะสามารถลากได้นะครับ ให้เราเอา Endure มาไว้ตรงนี้นะครับ มันจะดียังไงนะครับ ตั้งไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เราเปิดนะครับ เวลาเราเปิด bot ให้เราเปิดตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ provoke เปิดไว้นะครับ มันดียังไง มาดูตรงนี้ครับ เวลาที่เราลากมอนนะครับ จังหวะที่เราลากมอนนะครับ บางทีมันเปลี่ยนไม่ทันนะครับ ให้เราล็อกหน้านี้คือหน้าเปิด bot มันจะใช้ auto ใช่ไหมครับ เราใช้แค่หน้านี้พอ เราบังคับแค่หน้านี้ เรากดมือแค่หน้านี้ นะครับ เวลาเราลากมอนเราไม่ต้องเปิด bot นะครับ เวลาเราลากมอนเราไม่ต้องเปิด bot เวลาเราลุยหออยู่นะครับ หอร้อยชั้นเราลากมอนเราไม่ต้องเปิด bot เราก็ลากไปนะครับ โดนมอนตีก็กด Endure ไปนะครับ เปิดโล่นะครับ เปิดโล่ เวลาเราโดนมอนตีจังหวะ ฉุกเฉินเปิดโล่ไว้นะครับ อันนี้ก็ลด damage นะลด damage นะครับ Stealth Heart ลด damage ไว้นะครับ พอเวลาเราลากมอนมาถึงเพื่อนๆนะครับเราก็เล็งนะครับ เราก็เล็งดีๆ พอเราเดินเข้าวงไฟวิสานะครับ เราก็เล็งเล็งแล้วเราก็ stun ไปปรับนะครับนะแล้วเปิดโล่ด้วย นะครับ stun ไปแล้วก็เปิดโล่นะครับ แล้วก็ Endure ออกมาวิ่งเข้าวงไฟเหมือนเดิมนะครับ จะทำให้เรา save เลือดได้เยอะนะครับ ประมาณนี้ ส่วนการตีบอสนะครับ เราก็เปิด bot ไปนะครับ สมมุติเราตีบอสจังหวะตีบอสเราก็เปิดนะครับ หน้านี้ให้มันอยู่หน้านี้พอ หน้านี้ไม่ต้องไปดูมันนะครับดูอยู่หน้านี้พอ อยู่หน้าเดียวพอนะครับ เห็นไหมมันจะไม่ใช้ skill เราใช้ auto นะครับเราดูจังหวะนะครับ จังหวะไหนเราต้องใช้แล้วก็ใช้นะครับ ลด damage Endure นะครับ วิ่งหนีไปมันกระตุกกระตุกจังหวะที่เราต้องถอยนะครับ มีเดินหน้ามีถอยนะครับ แนะนำให้เล่นมือนะครับ ให้เล่นมือส่วนใหญ่นะครับ เล่นมือ ลองฝึกเล่นมือ skill ไหนฝึกได้ก็ฝึกไปนะครับ อย่าบางทีอย่าไป auto มันมากนะครับ auto เป็นบาง skill พอนะครับ อันไหนต้องเล่นมือก็ต้องเล่นมือนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ tower 100ชั้นนะครับ 2-3 วันแรกก็จะลงได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตี้ไหนที่ลงได้มากกว่า 50 ก็ถือว่าเก่งนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูนะครับ skill ที่ใช้ลงใน KVM นะครับหรือ GVG หรือ KVM นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็เซตเดียวกันนะครับ เซตเดียวกันกับที่ลงหอเลยที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะครับ ส่วนการ set skill นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้วางไว้ประมาณนี้นะครับ เปิดแค่ skill นี้ skill เดียว skill set นะครับ skill ที่ผมเซตไว้3 skill นะครับ ช่องกำหนดเองนะครับ ส่วนกำหนดเองนะครับกำหนดเองมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เอา Bowling Bash ไว้นะครับ เป็น skill แรก แล้วก็ Pierce นะครับ แล้วก็ Bash นะครับ step ของผมจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วน step คนอื่นอาจจะแตกต่างไปจากนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคล แล้วแต่ step ของแต่ละคนนะครับ ส่วนความสามารถของแต่ละ skill นะครับ ใช้ยังไงก็คือ Bowling Bash สมมุติเราพุ่งเข้าไปหาศัตรูนะครับ skill นี้ใครอยู่รอบๆตัวเรานะครับ มันจะรวบเข้ามานะครับ จะทำให้ศัตรูเสียจังหวะไปจังหวะหนึ่งชะงักไปจังหวะหนึ่งคือโดนเรารวบนะครับ แล้วเราก็ Pierce ตามนะครับ Pierce ทำ damage ไปนะครับ แล้วก็ Bash ทำ damage แล้วก็ติด stun ด้วยลดเกราะด้วยนะครับ skill ที่ใช้ใน KVM ผมจะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนการเปิดนะครับ เปิดแค่ skill เดียวพอนะครับ ตั้งตรงนี้เป็นแผนที่ทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้นะครับ ตั้งเป็น ทั้งแผนที่นะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้ปิดเอาไว้นะครับ แล้วก็ลำดับ skill รายชื่อนะครับ เปิดไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู step ในการใช้ skill นะครับ มาดู step ในการใช้ skill สมมติอันนี้อยู่ในลาน KVM นะครับ เริ่มเกมมานะครับ จังหวะที่เราจะเข้าทำนะครับ เราเปิดโล่ไปก่อนนะครับ แล้วก็พุ่งใส่ไปนะครับ เล็งดีๆ พุ่งไปนะครับ แล้วก็รวบ กดตรงนี้รัวๆ รวบรวบรวบ แล้วก็มา skill นี้กดรัวๆไปนะครับ แล้วก็กด Steel Body ไปด้วยนะครับ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ นะครับ สมมุติ เราก่อนจะเริ่มนะครับ สมมุติเราก่อนจะเริ่ม ก็จะประมาณเปิดโล่ก่อนนะครับ แล้วเราก็วิ่งเข้าไปครับ พุ่งปุ๊บ stun ปุ๊บ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ bash รวบๆไปนะครับ skill ตั้งต้นของเราจะเป็น skill bash นะครับ เดี๋ยวให้มันมาเป็น skill bash ก่อนนะฮะ สักครู่หนึ่งขออีกรอบหนึ่ง ให้มันเป็น skill Bowling Bash นะครับ จะประมาณนี้นะครับ เปิดโล่นะครับ พุ่งนะครับ รวบนะครับ แล้วกดรัวๆไปนะครับ pierce แล้วก็ bash แล้วก็เปิดเกราะนะครับ แล้วก็เปิด Steel Heart นะครับ แล้วก็มาเปิดโล่อีกทีนึง แล้วก็รอจังหวะ stun อีกที มันจะเป็นประมาณนี้ครับ มันจะวน loop อยู่ประมาณนี้ครับ skill เปิดโล่อยู่เงี้ยครับ ประมาณนี้ หรือเราจะตั้ง auto แบบนี้ก็ได้นะครับ เราจะตั้ง auto ปุ๊บเราเปิดโล่ไว้ ตรงนี้เราต้องใช้ตลอด นะครับ ตรงนี้มันจะใช้ตลอด แต่แบบผมไม่ชอบเปิดเองอะครับ ผมไม่ชอบ auto นะครับ skill นี้ผมชอบแบบเนี่ย เดี๋ยวเรามาดู auto มันจะเป็นยังไง สมมตินะครับสมมติจังหวะที่มันปุ๊บเราโผล่มา ถ้าเรา auto เราเปิดไปปุ๊บมันจะใช้เลยนะครับ มันจะใช้ skill โล่นี้เลย ตอนที่มันยังไม่มีศัตรูมาใกล้ๆนะครับ มันจะใช้ skill โล่นี้ก่อนนะครับ มันทำให้เราเสียจังหวะนะครับ เพราะฉะนั้นปิดเอาไว้ เพราะฉะนั้นปิดเอาไว้เลยนะครับ ตรงนี้ปิดเอาไว้ก็ได้ เราใช้เองนะครับ เรากดเอง ส่วนใหญ่ลง KVM จะเป็นการเล่นมือนะครับ ก็จะประมาณนี้ เปิดโล่นะครับ อีกทีหนึ่งพุ่งนะครับ แล้วก็รวบนะครับ ถ้ามันจะอยู่หน้า bash นะครับ มันจะรวบเข้ามานะฮะ แล้วเราก็เปิด Steel Heart มันจะเป็น step ประมาณนี้ครับ เนี่ย อยู่ประมาณเนี้ย รวบอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับ bash ให้ติด stun นะครับ เปิดโล่จะอยู่แค่นี้ วนแค่นี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภาพจริงกันเลยครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ KVM นะครับ สำหรับบุคคลท่านใดหรือตัวละครที่อยู่ใน KVM นะครับ ที่อยู่ในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเพียงการเริ่มต้นนะครับในช่วงวันแรกๆของเซิร์ฟเปิดใหม่ๆนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับการอัพ skill ก็อยู่ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแจ้งเตือนนะครับเพราะว่าผมก็จะมา stream ทางช่องทางนี้นะครับผมก็ได้ไปลองไต้หวันมาเป็นเวลาประมาณเกือบ2เดือนนะครับก็ข้อมูลค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับอาจจะรู้ไม่หมดแต่ก็คิดว่าเยอะนะครับคิดว่าเก็บมาได้เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับท่านใดนะครับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่านะครับก็เข้ามาสอบถามข้อมูลอะไรที่ยังตัวเองยังไม่รู้ก็ได้นะครับเผื่อผมอาจจะรู้นะครับเผื่อผมอาจจะ บอกให้ท่านเข้าใจหรือรู้หรือทราบอะไรก็ได้นะครับก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับที่ stream นะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างใต้คลิปได้นะครับผมมีอะไรแนะนำนะครับหรือต้องการให้ทำข้อมูลอะไรก็แนะนำกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกัน Open Beta นะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ